สวัสดีทุกท่านด้วยนะผมอยู่กับรายการ Silver Cat Gaming เกมแรกการรับชมนี่เกม Rust part ที่สิบเอ็ดนะฮะผมมาไวจริงๆเลยอุ้ยเจอคนเจอคนนี่แน่เจอคน
โคตรไว
<laughs> ไอ้ซันเองแหละ
เฮ้ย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 ตีไหม
เราเล่นกูยิงไม่โดนมึงเมื่อกี้มึงอย่ามาตอแหล
ผมเจอคนกำลังสร้างบ้านว่ะแต่คือเสียงเดียวคือผมไม่มีปืนนะดิ
เอางั้นคิดเดี๋ยวคิดคิดคิดเอ้ยไม่ใช่ buy buy เอ็ม โฟร์ เลย เงินมีเป็นล้านตอนนี้ไม่ต้องห่วง
ไหนวะไม่เห็นได้เลย
buy เอ็ม โฟร์ เดี๋ยวฟันหนูเลย น้าอยู่ไหนอย่าไปช่วยไปนะงั้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมคนเดียวไหวอ่ะ
อ้าวไหวก็ไหวไม่ต้องรับแล้วกัน
ไม่แน่อ้าว no อ๋อ no no such item เอา บาย
เอางั้นซันซันฟาร์มก่อนนะอย่าผมเอ้ยเหี้ยแล้วกู
เอ็ม
send home ได้หวะลืมเลย
Hello admin
เอ้า ทำไมไม่ได้วะ
ฟันหนูเด็ใส่ฟันหนูเลยไอ้ยุง
ตอนหนูแล้ว
Thank you.
งั้นที่รับที่วีเลยอย่าไปช่วยบวกกันนะมี เอ็ม โฟร์ อยู่กระบอกเหลือกระบอกเนี่ย
บาย อ๋อตัวใหญ่ก็ไม่บอก
งั้นไปเข้าสมอลฟาร์มเลย
You don't have a money to this to do this.
อ้าวเหี้ยแปลว่าเงินไม่มีต้องฆ่าใครสักคนหนึ่ง เดี๋ยวที่หลังกันเดี๋ยวไปถึงบ้านเดี๋ยวให้ฆ่า ฆ่าคนหนึ่งได้เงินล้านกว่าบาทอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ผมฆ่าไอ้หมาดำอ่ะ ได้เงินล้านกว่าบาท
เอาผมดีหาพี่น็อตก่อนแล้วกัน
มาระ มามา ไวซีโฟ
ไว้ซีโฟ
ทำไมซีโฟทำไมอะไรไม่รู้ มา งงแบบ
มันบอกว่าทำไมทำไมถึงอะไรแบบซีโฟมาทำไมอะมีอะไรอะอย่างเงี้ย ตอมเดินมาท่อ
อ่ะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอาหายไปไหนวะ
ไอตัวสีเขียวนี่ของใครอ่ะ
หลังคาสมอครับ
เดี๋ยวไม่รู้อย่าไปสนใจเลยอย่ามันไม่ใช่พวกเราแน่ๆ
อยู่เนี่ยอยู่หลังพี่อ่ะพี่มีปืนให้ผมไหม
เอามีเอาไป
พี่พี่พี่ตอนนี้รังสีจะแดกหัวผมตายอยู่แล้ว
งั้นมึงเอาไป เอากระสุนไปด้วยไปนึงเอาไป เอ่อแอดมินให้
โอ้ยมดมดมด
ไอ้นุ่งก็ฟาร์มนานเหลือเกิน
เหมือนแอดมินใจดีว่าเซิร์ฟนี้
เอ๊ะอ๋อไม่ใช่
นั่นแหละพวกนี้ในนี้มีแต่พวกเราแหละเจอใครผมยิงเองอ่ะ ไม่ได้เล่นนานแล้วไม่ได้แตะมาหลายวันแล้ว
มันมีแกงไหมเนี่ยมันสร้างแกงได้ไหม
ไม่รู้ลองสร้างดูดิ ผมยังไม่ได้ลองเลย
เย้ได้กล่องยาเขียวมาแล้วครับ
เอ้ยกล่องเขียวเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
ที่เหลือหา
กล่องฟ้า research kit หรือไฟฟ้านี่มี คิดประวัติ
กิฟ อ่าผมตั้งผมตั้งแก๊งชื่อกิฟนะ
อ่าได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมชวนทุกคนไปอันนึงผม
ได้ flashlight มาแล้วหนึ่งอันโอเคงั้นกลับบ้านเดี๋ยวไปไปไปใครวะน่ะใครวะน่ะ
โอ้ย
อ้าวคุณเหรอ
วงสีจะแดกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เกือบเกือบโดนหัวแล้วล่ะเมื่อกี้ไปกลับบ้านเดี๋ยวผมกลับบ้านนะ
อันนึงอันนึงจีเนต
ฟาร์มเสร็จแล้ว
เอ่อ อันเจเนต
อือหือ มีคนยิงมีคนยิง
กูยิงมึงเองแหละ
ไอ้เหี้ยแบล็คล็อกซิสเตอร์มันอยู่เนี่ย
ไม่รู้ปล่อยแม่งโอเคจอยจอยละ ปล่อยแม่งเหอะเดี๋ยวมันก็มาเอง
แล้วก็ ซันในในเกมชื่ออะไรเนี่ย
สต็อก สต็อกหาอะไรสักอย่างแหละดูเลย เออสต็อกชาร์จ
ด็อกชาร์กอ๋อดามสโตไม่ใช่
เฮ้ย
อ๋อเลือดเลือดกวางมีแปดสิบ
อ๋อ
เอาใส่
สนไปแล้ว
ทำไมกู ทำไมกูเล่นเซิร์ฟนี้ทำไมกูยิงไม่โดนเลยวะยิงยากวะ ใส่ไม่ชิน
ในทานในทางสต็อกชาร์ก
อุ้ยใครจะยิงเอ้ยเอ้ยมีคนนอนตรงนี้เป็นใครยิงอ่ะมีหมวกเขียวด้วย
อีกอ๋อ อะไร
จาน
อือ
โหหมีเลือดต้องสองร้อยห้าสิบไอ้เหี้ย
มีอะไรบ้างวะ
ไหนว่ายิงยิงยิงได้ทีละไม่ถึงล้านเลย
เก็บไว้
ไม่รู้ว่าเนี่ยเงินกูมีไม่ไม่หนึ่งล้านดิเป็นหนึ่งจุด สาม เท่าไหร่ไม่รู้ นับไม่ถูกเหมือนกันมันเยอะมาก
เอ้า
อืม
ยิงทีเดียวมันหนีตาย
ขึ้นโค้งผมเราต้องการ มันฟาร์มเลยเอ็มฟาร์ม
ไปบ้านก่อนได้
โอ้ยเย็ดโจ้หกสิบ damage มันคือเนื้อของฉันฉันจะแดกเนื้อมึง
โอ้โห หมูแม่งร้อยยี่สิบนะครับ
ใครเซ็นโฮมไว้ที่บ้านบ้างเนี่ย
รู้สึกเซนโฮมยังไม่ได้ลองนะเดี๋ยวจะทีพีกลับเอ้ยเดี๋ยวจะวิ่งกลับบ้านจะถึงแล้วแหละ
เอา เฮ้ยไหนบอกว่าอยู่นอกแมป
เอาถึงบ้านเหรอแล้วไอ้
ก็บ้านอยู่นอกแมปไงก็กูมาฟาร์มกันอยู่
เหี้ยบอกเขียวนี่ใครอะ
กูตีหมีอยู่ไม่ต้องมายิงกูนะ
เอายังไงว่าบ้านอยู่นอกแมปทำไมวิ่งวิ่งไปได้
ไม่ฟังไงวะงั้นเดี๋ยวเอาไว้กันจะตามมาแล้วกันไปไปขึ้นเขานี้ถึงบ้านละ
มานะแล้วตอนนี้พี่สาวก็
อ่ารับรับผมไปเลย
แอดมิน แอดมิน นี่จะขี้เขียนนะวะ
รีเสิร์ช เฮ้ยรีเสิร์ช
อ๋อ ไอ้เหี้ยวันนี้บิดไอสัตว์เอ้ยอุ้ยเหี้ยยิงปืนลั่น โอ้ช่างมันเถอะเหี้ยไม่ต้องเอาแล้ว นี่เธอขี้เขียนยากไว้สัตว์ เนื้อกูไม่ค่อยได้เสกไม่ได้ค่อยได้เอามันมาวะ
โดนัลโดนัลมันเป็นมันเป็นยศอะไรวะ โดนัล
วี ไอ พี ไอ้เนี่ย วี ไอ พี ไอ้จัดมาแม่งทีวีหากันแล้วฆ่ากันเองเฮียเนี่ยพวกเนี้ยแม่ง ว่า
ดี
รู้สึกว่าแคสคราวนี้รู้สึกจะชิลเหลือเกิน รู้สึกไม่ค่อยได้วากเลย ดีละ
เฮ้ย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 เชี่ยไม่มีคนยิงผม
อยู่หรอวะ
เลือดไป
ผมเองผมเองผมเองไม่รู้โทษที
อ้าว
เออไม่ยิงเข้าวะ
เอาผมไม่ได้เข้ากลุ่มยังไง
เอาก็ผมชวนมาแล้วไม่ใช่เหรอ
จี accept เด แล้วผมวิ่งไปแล้วดิ
แอดมินฮัลโหล
ทำไมมีสามคนวะ ใครคน
ผมเอง
ฮัลโหลแอดมิน
แอดมินเหรอไม่ใช่มัน วี ไอ พี
ใช่เหรอ
เออไม่ใช่แอดมิน
วี ไอ พี
มึงเลิกถามมาได้ไรเฮีย
วัด มีวัดด้วย
ใคร
วัดวัด
เฮียทีพีไปฆ่าไอ้พวกนี้
ครับ
ตัว ที พี อาร์ กูอย่าพึ่งแป๊บนึงขอขึ้นหาที่ขึ้นบ้านก่อน
อืม
ทำไงเป็น วี ไอ พี วะ
กูไม่รู้กูไม่เคยเป็น
กลับแล้ว
เจ๊แม่งก็เป็นได้นะ
โอ้สามคนเลย
ไปถึงบ้าน
ไม่ได้
เอามาดามมาละ
เฮ้ยอย่าลืมติดทอดนะครับคุณผู้ชมทางบ้านจะมองเห็น
มองเห็นช่างแม่ง <laughs> กูรีบตอนนี้
อ๋อ
ต้องรีบถึงบ้านแล้วกูจะมาทางนี้ทำควยอะไรวะเนี่ยทำไมกูไม่เดินไปทางนู้นวะ อ๋อโอเคโอเคจำได้ละมันเป็นตามจิตนะจิตตามใจเราเลยแบบตอนถึงก็ถึงเลย
อ่ะ ถึงบ้าน
เชื่อแม่งเคยต่อบันไดวะ
ไม่รู้
ปล่อยแม่งเรารีบไปเราไม่เราต้องรีบไปถึงบ้านเร็วๆ
อืม
เอื้อ โชว์กระโดดลงมาจากเขาสูงโคตรนะครับ เฮ้ยอ่ะ
เออลืมไปมันตกเขาไม่ตายนี่วะแต่กูลืม
โคตรเร็วเลยเทคนิคนี้ ลองใช้กันดูนะครับ
ตกเขาไม่ตายเหรอ
ไม่ตายกูกระโดดลงมาถึงข้างล่างละ
มันจะเป็น
แล้วไหน
ว่าบังเซิร์ฟ
แล้วเมื่อไหร่จะถึงบ้านน้องแหม่มเนี่ย
เฮ้ยมีคนอยู่ในบ้านอ๋อไม่ใช่ถึงละ
ถึงแล้วเหรอ เอ๊ะไม่เร็วจังวะ
ทำบ้านเล็กๆกูไม่ได้ทำใหญ่
อะไรเนี่ย ไหนว่าบ้านหาไม่เจอ
ทีวีมาดิ หรือว่ามันทีวีมาแล้ววะ เอามาแล้วนี่วะอย่ารับเลยละกันเพราะทีวีไม่จำกัดอยู่แล้วไม่แคร์ เราจะแชร์ให้กัน
ไหนบอกว่านอกแมป
ก็นอก map ไปแล้วเนี่ยมันก็ถึงเขตนอก map แล้ว
แค่ข้ามภูเขา สมอมาเนี่ยนะ
เออเนี่ย เออ
อืม
เออ ไม่ถือว่านอกแมปบอกผมว่ามันมีที่ฟาร์มอยู่ไม่เอาจริง
ก็แล้วแต่ อ่ะ ไอ้สัตว์เอาเอาเปรียบตรวจกูอีกสัตว์ แม่ง
เป็นสันดานแล้ว
สันดานไอ้สัตว์
ง่ายครับ
มาในนี้มี bolt action rifle อยู่ ต้องการเป็นโอเคได้ หลังเก็บก่อน
เดือนของเต็นท์อย่างเนื้อไม่มี
เอาใครหลับวะ
ผม
แอนอ๋อดูแล้ว
ใครหลับไอ้ตั้ม
เกลียดเลย
ไอ้ตั้มหลับก่อนไป
ไม่มีอะไรทำ
มาสร้างบ้านต่อ
ไอ้ตอบไปไหนไม่รู้วะไอ้ตอบ
อืม นี่เธอขี้เกียจแล้ววะ
เสียดายซื้อสกายริมมาแต่เล่นไม่ได้วะ
เออ
ตัวอันตี้ไวรัสบล็อกอะ
นี่เธอขี้เกียจแบบนี้ปะวะไอ้สัตว์เดี๋ยว เธอขี้ ไอ้สัตว์เอ้ยกติไอ้สัตว์ คิดไอ้สัตว์ research คิด research เขียนยังไงวะ เนี่ยแหละผลของการที่ ไม่ได้ใช้มันไม่เคยได้ใช้มันเลยกล่องฟ้าน่ะ
เฮ้ยขอหน่อยอะขอยืมมันนี่
อะไรเหรอ
ของฟ้า
เออไม่มีกูไม่มีกล่องฟ้า
ผู้ใดเล่นฟีฟ่าวะ
อืม อืมติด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 มาสร้างบ้านต่อมีกี่อันใช้ต้องใช้บันไดหนึ่งอันอันนี้
อะไรเหรอ
เราไม่ต้องทำบ้านหนาหรอก
เชี่ยแม่งอยู่กับพี่น็อตว่ะไม่สร้างนะบ้านตัวเองเกลียด
เออตามใจตามใจ
อยู่กับพี่น็อตว่ะ
ยังไงก็ได้อยู่แล้วไม่แคร์
อุ่นใจกว่านะอยู่กับพี่น็อต
เอาคำห้าชั้นเดียวห้าชั้น โอเคห้าชั้น
เฮ้ยวางไม่วางกล่องใหญ่เลยอะ
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาเอา
วางมา
research kit ก่อนหา research kit มา craft ให้ได้ก่อน
ของฟ้า
ไป อย่าไม่ใช่พอกูดูคลิปปุ๊บไอสัตว์ไม่ได้เปิดไมค์นี่จุ้งเลยเฮีย ครับที่ล่างหนึ่งอันก่อนเพื่อทำให้ง่ายในการคำนวณ
เฮ้ย ดูสิ ย
โอเค อีกกี่อันวะไปหนึ่งนับก่อน อีกสามชั้น สองอันทีละอีกสองอัน อ่ะ เอา โอเค ซันอยู่ไหนวะตรงข้างล่างปะ
อยู่ล่างอยู่ล่าง
ล่างอยู่งั้นต่อไปละดีแล้ว
อ้าว
เออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอืม เออเดี๋ยวทำบันไดขึ้นไป
ยิ้มโค้ดทำเตาเผาแป๊บ
ฮะโค้ดทำตอบได้ด้วย
ไม่ไอ้นั้นไอ้
อย่าไปหาหาคนยิงเดี๋ยวปะ
โต๊ะครับอยู่ไหนวะ
เออเออ โอเค โอ้โหยัดโดอย่างสูง งั้นรับพี่ล่าเลยหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก สามสิบสามหกมีต้องสามสิบหกสามสิบหกคูณด้วยฉันว่าห้า สามสิบหกคูณห้าเท่าไหร่ เท่าไหร่วะ
อ้าว
<laughs>
อีดิ
โอ้ย เดี๋ยวรอแป๊บนึงแป๊บนึง โอเค
วางเตาเผาตรงไหนเนี่ย
แป๊บนึงตามเลยตามสบายเลย
อืมสบาย วางบนหัวแม่งเลย
ร้อยแปดสิบอันใช่ไหมพี่ละร้อยแปดสิบอัน กูคำนวณถูกต้องนะ ใช่ปะวะนับใหม่ดิ สองสามสี่ห้าเอ้ย
ต้องเป๊ะนะครับสร้างตึกนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกสองสองแปดยี่สี่ สามสิบสามสิบหก มีห้าชั้น ก็ถูกนี่วะ ร้อยแปดสิบก็ถูกละ นับทีละร้อยแปดสิบ ซานซานซาน
รัช
ช่วยอะไรหน่อยดิ
อืม
วิ่งไปในแมปแล้วฟาร์มไม้ผมหน่อยดิ
โอเค
โอ้ไม้นี่ก็มีงั้นไปฟาร์มเลยฟาร์มไม้เลยเพราะซื้อไม้ในบ้านไม่พอร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะบ้านเราทำใหญ่มากอะ เฮ้ยถ้าเจอกล่องถ้าเจอกล่องฟ้าอย่าเพิ่งใช้นะเว้ยเอามาเรียนก่อนเอามาเรียนกล่องฟ้าเล่นกล่องฟ้าก่อน
โอ้ยใหญ่ อืม
เดี๋ยวมึงไปไหนนะ
วิ่งดูอ่ะอ๋อนั่นไงที่ฟาร์มเจอ
โอเคฟาร์มไม้เยอะๆเลย
เมื่อกี้วิ่งรอบบ้านกันไหม
วิ่งไปพวกโดมก็ได้นะ
โดมวิ่งไปโดม
หรือไซส์ก็ได้แต่เราไปคิดคิดของที่นู่น โอเคนะผมขออภัยทุกท่านนะผมเมื่อกี้หลุดนะผมอยู่ดีจอก็พับไปแล้วก็เด้งเลยนะฮะผมมาละมาละตอนนี้กำลังเข้าจอเข้าไปในเซิร์ฟนะฮะเราแป๊บนึง แป๊บเดียวจะได้แล้วนะผม part สิบเอ็ดเรานิดเดียวเท่านั้น ใครมันโผล่มาวะโอ้ยแป๊บนึง โอ้ย โอเคมาละมาละมาละ มาใครมาเขาไม่รู้ใจรู้ขอตั้งบ้านต่อ
สร้าง
ร้อยสี่เจ็ดขาดเท่าไหร่วะเมื่อกี้เราใช้เท่าไหร่วะร้อยแปดสิบป่ะ
อืม
ใช่ป่ะวะ
ไม่ได้ ไม่รู้อ่ะ
ขาดเท่าไหร่วะสามสิบสามอัน ตรงนะ สามสิบสามอันพีล่าสามสิบสามอัน
อุ้ยปืนลั่น
อืมไม่สัตว์
อ๋อเหี้ย
เดี๋ยวฉันไม่มีทำกูปิดคลิปแม่งเลยฟาด <laughs> นะ บ้านเราจะไม่ทำอลังการหรอกเราทำแค่พอใจของเรา
อ่า
ว่ากูทำผิดป่ะเป็นหนึ่ง <laughs> งามไส้เลยสัตว์
เผาแม่งเลย
ไม่ผิดหรอกแต่ก็กูต้องการกระโดดเข้าไปตรงนู้น
แม่งเป็นบ้านเลยพอแล้วพี่
โอเคพูดเองนะให้เป็นบ้าน บ่อย
รู้สึกบ้านหาย
โอเคถึงละเมื่อกี้หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หนึ่งสองสาม สองสามสี่ ห้า บ้านห้าชั้น
ห้าชั้นเลยเหรอ
ต้องนะ นับนับนับไปนี่ก่อนไปหนึ่งเซลลิ่งหนึ่งสอง
อืม
เอาใหม่ หนึ่งสามสี่ห้า สิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามมัน เออยี่สิบสามมันยี่สิบสามมันยี่สิบสามมันเซลลิ่งยี่สิบสามยี่สิบสองเออมันต้องมีอะไรหายไปหนึ่ง เออยี่สิบสองมัน
เอาไม้ออกมา
โอเคงั้นคุณไว้ผมเลยนะ ตันไปไหน มึงไม่ต้องมาก็ได้กูอยู่ลงไป
โอ้โห
ไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเพื่อน
เอาเฮ้ย เลื่อนรถเหรอ
เ
เอากำโทษโทษโทษมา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 
แล้วผมมาไงอ่ะอือ
โอ้ยมึงไม่ต้องมาก็ได้กูโยนลงไปเอาไปวางให้หน่อยวางวอ วาง รีบวางนะ
วางเสาอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงวาง
ได้ได้
ceiling อะ ceiling อะเอ้ยไม่ใช่
อ๋อ
เออถูกแล้ว ceiling พูดถูกแล้วไอ้สัสแล้วกูงงอะไรวะเนี่ยเอ้ย
อือหือเสาโคตรใหญ่
สูงสูงไม่ใหญ่
เออ
เร็วๆด้วยเร็วๆรีบวางเร็วๆ
โอ้โหสูงไปไหนเนี่ย
เฮ้ยวางแต่ชั้นล่างไปดิเนี่ยตรงนี้มันโล่งอยู่นะ
นี่แล้วมันวางทับได้ด้วยเหรอแบบนั้น
เร็วเหอะ ทำตามก็พอแล้วเนี่ยเออวางไปเลยอย่าวางตรงพื้นเลยนะเออแหละ
ได้ด้วยเว้ย
แม่งไปไม่ตัน
อุ้ยตก เหี้ยเกือบ
โอ้ยมึงมาวางชั้นล่างก่อนไอ้สัส
วางแล้ววางแล้ว
เร็วๆรีบวางเร็วกูเดินไปไม่ได้
เมื่อกี้ขึ้นไปตรวจดูแม่งโอ้โหโคตรสูง
ได้หรอ
วางให้หมดเลยอ่ะ
วางให้หมดเลยวางให้หมดเลย ถ้าถ้ามันเหลืออะไรก็อย่าเออมันต้องมันต้อง วางวาง เดี๋ยวจะครับไปลิงให้วางแล้วกัน
หมดแล้ว
ชั้นบนเนี่ยแหละไม่ไปไหนหรอกกูขึ้นไป
หมดแล้วนะครับ
รู้สึกว่าผมจะหาไม้ไม่เจอ ตรงนั้น ต่อเลย สามารถตรงนี้ที่ขึ้นแต่ความรู้สึกนะ แต่เวลาก็ตั้งตามสบายที่กูไปบ้านมึงพังนะ ไม่ได้เปลี่ยนไปบัว สอง เข้ามา
แล้วคุณตรอกไปไหนเนี่ย
ปล่อยแม่งเรียกห้องวอตีแต่กูเห็นอยู่
หัวเสียแล้ว
ไม่มีคนเรียกว่าสีเหี้ยแต่ของของแท้กูไม่ว่าของเถื่อนเดี๋ยวให้ให้ต้องพูดยังไม่ชอบ ไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบของเถื่อนนะผมก็เมื่อก่อนผมก็เล่นของเถื่อนนะบางเกมอ่ะ ไอ้ Far Cry สามตอนนี้ผมจะซื้อผมจะโหลดของเถื่อนมาเล่นนะแต่ คิดดูแล้วมันไปดูคลิปของ ของใครวะของพี่ออยมั้งหรือใครสักคนเนี่ยที่ผมดูอ่ะ แล้วพูดถึงเกมแท้เกมเถื่อนเนี่ยแล้วที่ค่ายที่มันล้มล้มละลายไปอ่ะ แต่ผมก็คิดดูอ๋อเฮียมันว่าต้องสนับสนุนของแท้ว่ะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเกมเกมใหม่ๆแม่งไม่มา Assassin's เนี่ยโหโคตรอยากเล่นเลย Unity เนี่ยแต่ไม่มีตังค์ซื้อเก็บตังค์แป๊บ โคตรเฟี้ยวอ่ะ Assassin แต่ละภาค เดี๋ยวจะซื้อ Brotherhood มาเล่นนะ ไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่า คอมก็ไม่ค่อยเทพ
ผมชอบ Assassin นะ
อืมโหเท่ตาย Assassin
ที่แม่งมีสี่คนอะภาคใหม่อะ
เออ Unity อะไรที่บอกอ่ะพันเก้าอ่ะ
เออ
เดี๋ยวตรงไหนที่ยังไม่วางก็ดูให้หน่อยดิ
เก้า ไอสัตว์ถ้าขายไม่แพงกูก็ซื้ออะ
เออจริงถ้าไม่แพงผมก็ซื้อ วอร์มวอร์มมา โอ้กูว่าแล้วเนี่ย ที่เบมทำทำทำก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ Assassin ที่มีสี่คนมันมีสองภาคเลย Brotherhood ก็สี่คนเลย โอ้ยเหี้ยตก
เหรอ
เซลลิงเป็นน่ามีแกนวะ ยี่ห้าสิบห้ายี่สิบยี่ห้า ยี่ห้าสี่
ติดลบ
ใช่ปะยี่ห้าโอเคยี่ห้าเหลือยี่สิบสี่ เวลายี่เอ้ยเซลลิงยี่สิบสี่อัน
ไอ้ฟาร์มไหมจากสมอลไหมวะเอ้ยโดมไหมวะ
แล้วแต่แล้วแต่แล้วนะเซลลิง งั้นคุณมาให้ผมมาดิอ่ะเอาเซลลิงมาแล้วคุณอยู่ไหนวะ
เอาอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่ะงั้นเดี๋ยวคุณไปฟาร์มไม่ได้ผมวางเลยแหละเอาไปฟาร์ม เดี๋ยวรีบไปฟาร์มเลย
เดี๋ยว
เทรดเลยตามสบายเลยอ้าว
หลุดนะครับโอ้โหดิเมนมาสเตอร์
แล้วคุณหลุดปะ
ไม่หลุด
อ้าวงงละ มันที่ผงกันสินะ แต่เดี๋ยวเธอสร้างชั้น บ้านนี้เสร็จก็คงจะปิดคลิปแล้วแหละเอ้ยน่าจะ เอ้ยอีกแป๊บนึงดีกว่าเอออย่าไม่ต้องปิดคลิปหรอก แค่เรื่อยๆแหละ เนี่ยกูว่าแล้วกูลืมอะไรเนี่ยตรงนี้ สองสาม สี่
เฮ้ย
แอดมิน เอ โปโล วี ไอ พี รถอะไร วี ไอ พี อ้าวใครเขาตายตรงนี้วะ โอ้โหตายท่าอุบาทชิบหาย
ไอ้ไผ่พูดไม่พูด
อุ้ยเฮียเอ้าสัตว์ดีเลยหรือยังไง แหลกกูรู้ว่าแหลก แหลกไอ้เหี้ยเซิร์ฟแหลกเซิร์ฟแหลก
ใช่เหรอ
อ๋อไม่แหลกเหรอเอ้าทำไมกูวางไม่ได้อ๋อนี่ไงกูลืมวาง selling อันนี้ หนึ่ง
เชี่ยแม่งใครมาบึ้มบ้านแถวนี้วะ
สองได้เสียงเหรอ
อืมบึ้มบึ้มบึ้ม
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวช่วย
เออไม่ต้องมาไม่ต้องมาหรอก
ไม่ต้องมาเหรอโอเคงั้น
บึ้มบ้านใคร
งั้นทำมัน selling ให้หมดนี่ผมก็ปิดคลิปแล้วแหละเพราะคือ part part สิบสิบเอ็ดมันจะมาเร็วมากแต่ต้องนิดนึงนะตัดคลิปบ้าง ไป
เฮ้ย
อะไรอ้าวที่ไหน
โปรนะครับไม่ต้องมาหรอกโปรครับไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ รู้เนี่ยว่าโปร
อือหือยืนอยู่เฉยๆอ่ะ ไอไม่เห็นตัวมันด้วยนะเดินเดินวิ่งวิ่งอยู่
อ้าว แล้วก็มึงแหละ
เราเห็นยืนอยู่เฉยๆแหละสักพัก
ว่า ว่าว่าซันแหลกนะผมว่าซันแหลก
มั้ง
ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วแต่แล้วแต่คิดเลยกันนะผมว่าแหลก โอเค selling หมดแล้วนะโอ้โหพอดีเป๊ะเลยสัตว์
มัน
โอเคนะผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยครับผมใน
เลิก
part ที่สิบเอ็ดนี้นะผม แล้วก็เจอกันใหม่ part หน้าเร็วๆนี้เร็วๆนี้ก็ไม่แน่กันว่าจะเร็วๆตอนไหนนะผมโอเค goodbye see you ครับผมบ๊ายบาย
ไปครับ